ອັນນີ້ປາຝາທີ່ເຮົາໄດ້ມານີ້
อืม
ถือเบ็ดได้นี่ เบ็ดขั้นน้อยๆนี่ก็ยู่เสยนะนะ
ฮะ
โกดเบิกปะ
เฮ็ด สามสี่ปรุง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 โอ้ย
โอ้ย
จับพูดเลยฮะ เราก็ได้กิน
ไปช่วงคนก็เอาเอาไปที่ที่ละขั้นตอนเฮาเอามุงเลิกกันเมื่อจังหวะ
หมอพาดคาบหนึ่งแก้ว
เอาตัวนี้ผมว่า
สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮากะจะพาทุกคนมายามเบ็ดได้มื้อนี้ได้ ยามเบ็ดและกะยามกลับ ฝนตกได้ ฝนตกลิ้นยามเช้านะนะการถ่ายเฮากะสิลำบากแน่จังน้อยเพราะว่าเฮาใส่กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะ มาทีมงานเฮากะสี่คนคือเก่านะ เขาไปก่อนแล้วเฮาย่างบ่ทันเขา ทีมงานเฮาขึ้นไปยามก่อนเลย เฮาสิตอนที่เฮาลงไปยามนี่เฮาสิบ่ได้เอากองลงน้ำได้ เพราะว่าน้ำมันเลิกแล้วก็เฮาก็ย้านกองตกน้ำพร้อมนะ บัดมาแต่ยามพอแล้วจังถ่ายให้เบิ่งทุกคน ตอนนี้เฮาสิลงยามเบ็ดก่อนเอาทุกคนตอนนี้เฮามาแต่ยามเบ็ดแล้วนะปลาเฮานี่ได้หลายแท้ได้เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่ง
เริ่มเริ่มเลย
อันนี้ปลาฝาที่เฮาได้มานี่
อืม
ถือเบ็ดได้นี่ เบ็ดขั้นน้อยๆนี่ก็ยู่เสยนะนะ
ฮะ โกดเบิกปะ
เฮ็ด สามสี่ปรุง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 โอ้
โอ้ย
ย
อ๋อ
เอานับดูบัดนี้
คุ้มเลยนะมื้อนี้นะ
นับดู
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
ปลาดุกได้หลายกว่าหมู่เนาะ
สี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ด
ไป
แปด
แปด
อ้าว
เก้า
อ้าปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่
สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เอาไป
สิบสี่สิบห้า
อ่ะ
สิบหก
อ่าสิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สาม
เก้า
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองโต
สามสี่
สิบสี่ฮะ
กันการนะ
ตัวนี้ตัวนี้มีนับไว้ตัวนี้เนาะเนาะ
นี่นะทุกคนได้ปลาสาวปลายโตพอได้เบ็ดเบ็ดเฮานี่ร้อยร้อยร้อยปลายแล้วก็ปลาฟ้าตัวหนึงนี่ตัวใหญ่ตัวได้นี่ประมาณอ่าสองโลปลายนะนี่ปลาเฮานี่ก็มื้อนี้นี่ถือว่าคุ้มเลยนะมีแต่ปลาเสริมแล้วก็ปลาดุกปลาคอตัวหนึงมีแต่ปลาบ่มีเกล็ดแนวแซ่บๆเลยพี่น้อง บัดนี้เฮาสิพาทุกคนไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะมื้อนี้อาหารดีเลยทุกคน ปิ้งปลา แต่เฮาก็บ่ได้นุ่งเสื้อนะเพราะว่าเสื้อเฮานี่ตอนได้ปลาฝานี่เฮาแก้มาห่อเอาปลาฝานะ ปลาฝานี่ก็เกิบสิบ่ได้ เฮาแก้เสื้อมาปกเอาปุ๊บแล้วก็ อุ้มเอาขึ้นมาเลยนะ คือบ่อนที่เฮาสิพักกินข้าวกินน้ำมื้อนี้นั่น เป็นสะเงิมหินน้อยๆเอามานี่ คันสมมุติว่า ฝนตกนี่เฮาสามารถหลบฝนได้สบายเลยนะบ่อนที่เฮาสิพักนี่ โอ้โห เบ็ดนี่ เบ็ดเกาะตีนมันได้ทุกคนมีแม่นมันกินเบ็ดได้นี่ เกาะตีนมันก็อยู่เบ็ด ว้าว
เฮ้ย ไป
เยอะแบบตัวละครนะนะเราว่านี่
บัดนี้รถไถบัดนี้นั่นนี่นะบัดนี้อ้าว
รถไฟ
อืม
ดูมือ
ฮะ เดี๋ยวผม
ดูมันเล่า
เดี๋ยวผม ย่าง
ดูจับ
เอาทุกคนบัดนี้เฮาสิ ลงไปปิ้งก่อนนะลงไปเฮ็ดโคอยู่โห้ย เฮาสิปิ้งแต่ปลาเสริมนะมื้อนี้เพราะว่าปลาเสริมนี่มันตายแล้วนะคันสิปะไว้ก็ อย่ามันเน่านะ เฮาก็เลยปิ้งแต่ปลาเสริมมื้อนี้ปลาดุกแหละมันบ่ทันตายเฮาขังไว้
เดี๋ยว
ปิ้งบาดนี้ แซ่บๆและศีลปลาเซิม
สามปีพอป่ะสามปี พอนี้ปลาพอนี้กินหมดปุ๊บแล้วครับปิ้งไปเลย
ปิ้งไปเลย
ปิ้งไปเลย
ยำเนา
โอ้ทำมันโกงเยอะ
แล้วจึงล้างอีก
โอเค
เนาะ
แล้วจึงล้าง
อันตรายเลย
แม่มันเลยเนาะ
อีแม่มัน
ຈັບพูดเลยฮะ
เราก็ได้กินไซส์ใหญ่ๆเลยเห็นมากเลยสามปี
คือว่าพอกินแหละ
ฟาดเห็นห้อยมันเนาะ
มือ
อ่า โหยที่เฮามาล้างใส่มาใส่ปลามาปิ้งปลานี่ก็ห่างจากบ่อนที่เฮาดังไฟเฮ็ดกินนี่ประมาณ แปดเก้า เมตรนี่แหละบ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็คือโหยที่อั่นเฮามาซื้อเบ็ดนี่แหละโหยตัวนี้นะนะ
เดี๋ยวเออเข้มเดี๋ยวพ่นพอได้ว่าไงบ่แม่นปลาเผาเด้โอเค
ปลาบ่มีเกล็ดเนาะ
ปลามีเกล็ดเด้โอเคซั่นนะโอเคแล้ว
อืม
ปลามันโอเคชิมนกของเชียวเนาะ
อ๋อในมอนถุง
หนูเช้าได้วันนี้นะ
เอ้ยหนูถุงนะสาวนะ
หามตุ้ง
แล้วก็ยามล่างหนึง
โอ้อย่างหลังนึงได้ช่ำนี้เนาะ
เออได้ตัวหนึ่ง
โอเคนะ <laughs> ดังไฟยามฝนก็ต้องอดทนนะทุกคนนะเพราะว่าไม้มันก็เป๊ะนะก็ต้องอาศัยเวลานะ
อืม อืมเหมาะแค่นั้นนู้ขี่รถจักรไปนะคักนะผู้เนี่ยนี่ซะแล้วต้องหาผู้รู้จักรู้จักเลยเนาะอืม
บ่อนที่เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็มีอะต้นไม้ไห้เด้นี่จับหลายหลายแล้วก็มีดอกเพิงพร้อมต้นไม้ทำกระเดิบน้อยๆเอาทุกคนตอนนี้เคยจะสุกแล้วนะมื้อเช้านี้นะเฮาออกมาแต่บ่อนพักของเฮาน่ะหกโมงเลยกะว่าสิมากินข้าวอยู่พี้เลยนะตอนนี้นี่เฮาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่แล้วแล้วนี่เก้าโมงแล้วเด้เริ่มเยอะข้าวแห้งแล้วเด้ตอนนี้นะ
อ่าสุดยอดมากสุดยอดมาก
อ่าอ่า
อืมก็
เออ กินให้หมดเด้อ
ว้านะ
เป็นตะกินสปานี่ก็ได้
อืม
โอ้
เอากิน
อืม
คว้าบางเสาฟิงก่อนบอก
เอาก่อนปิ้งปลาปิ้งปิ้งนั่นเอาไว้ก่อนมันเต็มโพด เอาปลาเนี่ยเอาเอาก่อน
มาไป
ฮะบัดนี้ พร้อมแล้วกินเลยบัดนี้ อ่าปิ้งปลาเฮาก็สามปิ้งพอได้ มื้อเช้านี้เก้าอันหกโมงเฮามาแต่ตูบมานะตอนนี้เก้าโมงเลย เยอะข้าวแห้งแล้วนะตอนนี้มากินข้าวนำกัน
โอเค
มันได้ขี้เดินง่ายของเชื่อมันจากงานร้อน
อืม
ขี้เดินน้อยมีแพ้ปลาซิ่วขึ้นเท่าได้เช้านี้
อืม อืมอืม อยู่จะคาบเขากิน เก้าคาบแม่นบ่ สิบคาบ
เก้าคาบ
แนวกลับให้ พักน้ำ
กว่าเลย กว่าเก่า สี่มือ โอ้ข้าวว่ามัน โย บ่พลาดคาบหนึ่งแก้ว
เอาตัวนี้ผมไว้
นั่งนี่แหละบ่คิดนะ
อืมโอเคกลับมา
เอาทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะบัดนี้ เฮากะสิได้ปิดคลิปเพลงซ้ำนี้นะ อ่าอันที่เฮาว่าสิไปยามกระแลบหนูเพราะมันมันบ่บ่ได้ไปนะเพราะว่าคลิปเฮามันยาวพอแล้ว และกิจกรรมต่อไปเฮาก็มีไปซื้อเบ็ดปลากั้งนะบัดนี้ แล้วเลิกก็ขอขอบใจที่เฮามารับเบิ่งรับชมเด้อพี่น้องเด้อติดตามวิดีโอหน้าต่อไป